นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกันอีกนะคะกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะวันนี้ก็มาพบกันในเช้าวัน อังคารนะคะนักเรียน ชั่วโมงที่3แล้วนะคะก็เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2/2 นะคะโรงเรียนวังไกลกังวลนะคะวันนี้มา เรียนพร้อมกับนักเรียนปลายทาง ทุกๆคนเลยนะคะวันนี้ตรงกับวันที่เท่าไหร่แล้ว วันที่5นะคะ สิงหาคมนั่นเองใช่ไหมคะนักเรียน ในเดือนนี้มีวันสำคัญ1วัน เป็นวันอะไรคะ
วันแม่แห่ง
ตรงกับวันที่12สิงหาคมนะคะก็คือเป็นวัน แม่แห่งชาตินั่นเองนะคะทางโรงเรียนวังไกลกังวลก็จัด กิจกรรมวันแม่ขึ้นมาในวันที่เท่าไหร่ทราบไหมคะ วันที่7เก่งมากค่ะวันที่7สิงหาคม เพราะฉะนั้นวันไหนล่ะตรงกับวันอะไรเอ่ย วันพฤหัสนี้นี่เองใช่ไหมคะนักเรียนนะคะค่ะ ก็เป็นไงคะ เราก็ต้อง ช่วยกัน ปฏิบัติตนเป็นลูกที่ดีของคุณแม่ใช่ไหมคะ เฉพาะวันที่12สิงหาคมวันเดียวหรือเปล่า ใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะนักเรียนก็ ปฏิบัติตัวเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ทุกๆวันใช่ไหมคะตั้งใจเรียนหนังสือ เป็นเด็กดี ขยันไม่เกเรเพื่อนนะคะนักเรียนแล้วก็ไม่ทำความ เดือดเนื้อร้อนใจมาให้ท่านนะคะไม่ทำความ ทุกข์ใจมาให้ท่านนะคะกลับไปตอนเย็นๆเป็นไงคะนักเรียนคุณแม่มาถึงปั๊บไหนใครดูแลคุณแม่บ้าง หาน้ำให้คุณแม่ดื่มมีใครบ้างเอ่ยโอ้น่ารักจังเลยนะคะค่ะเราก็ช่วยงานเท่าที่เราจะช่วยได้นะคะในวัยเราเพราะงานบางอย่างนะคะเรายังเด็กอยู่ยังทำไม่ได้นะคะ มันยังเกินวัยเด็กเพราะฉะนั้นทำเท่าที่เราในวัยของเราจะช่วยได้นะคะแบ่งเบาภาระท่านบ้างนะคะค่ะ เดี๋ยวนี้ก่อนอื่นขอเสียงปรบมือ10 ครั้งค่ะนักเรียน ค่ะไปพบกับคณิตสนุกกันเลยค่ะ เขียนวันที่ก่อนเลยนะคะนักเรียน วันอังคารที่ 5 แล้วนะคะ สิงหาคม พุทธศักราช 2557 นะคะ มีคณิตคิดสนุกนะคะมาดูกันต่อนักเรียนนะคะ ให้โยงเส้นนะคะ โจทย์การลบ และคำตอบ ให้ถูกต้อง นะคะ ในบรรทัดบนนะคะจะเป็นโจทย์การลบมีด้วยกัน3ข้อด้วยกันเห็นไหมคะ ส่วนแถวล่างก็จะเป็นคำตอบ เห็นไหมคะมี3คำตอบ ทีนี้ให้โยงเส้นจับคู่ให้ถูกต้องระหว่างโจทย์กับคำตอบ นะคะ มาดูอันแรกเลยนะคะ59ลบด้วย24คำตอบคือเท่าไหร่คะนักเรียน35 22หรือ20นักเรียนก็โยงเส้นมาเลยเข้าใจหรือเปล่าคะ ใครเข้าใจแล้วคะ ค่ะต่อไป38ลบด้วย18คำตอบคือเท่าไหร่นักเรียนก็โยงมาเลย35 22หรือ20 27ลบด้วย5คำตอบคืออะไร35 22หรือ20นะคะ ยังไงคะ เรียบร้อยไหมคะ
เรียบร้อยค่ะ
อ้าวใครยังไม่เรียบร้อย มีไหมคะ มาดูเฉลยกัน
เย้เฉลย
มีใครยังไม่เสร็จ มีไหมอ๋อมีใช่ไหม
ต้น
อ่ะดูใหม่ดูใหม่
หนูเสร็จแล้ว
นะคะดูให้ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งเพราะบางคนยังไม่เสร็จนะคะลูก
บริจาคให้แพรวาแพรวาน้องครีมบริจาคให้ กลับบ้าน ครีมบริจาคให้ตลอด เก็บแล้วนะ ไม่เอาแล้วครีมบริจาค โอ้ยเอายังต้องบริจาค บริจาคให้ของไอ ไม่บริจาค น้องครีมบริจาค
เรียบร้อยนะ คะเฉลยนะ เป็นไงคะ59ลบด้วย24
35
คำตอบก็คือ จำนวนอะไรเอ่ย35นะคะ9ลบด้วย4เหลือ5 50ลบด้วย20เหลือ30ต่อไปค่ะ38ลบด้วย18คำตอบก็คือ20 8ลบด้วย8เท่ากับ0 30ลบด้วย10เท่ากับ20นะคะ27ลบด้วย5คำตอบก็คือ ค่ะ22 7ลบด้วย5เท่ากับ2 20ตัวตั้งตัวลบไม่มีก็เหลือ20เหมือนเดิมนะคะใครถูกหมด3ข้อคะ จ้ะได้ดาวไปกี่ดวง3ดวงอ้าวนะคะ เอาให้เวลาเก็บสมุดนิดนึงนักเรียนเร็วแถวไหนเรียบร้อยก่อน เก็บสมุดไว้ในโต๊ะก่อนลูกแล้วก็หันหน้ามาเลย มาดูเลยนะคะนักเรียน วันนี้ก็มาเรียนเรื่องอะไรกันทราบไหมคะ การลบ นะคะการลบ โจทย์ว่า